ผู้หลังคน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
เมื่อเราคิดมากเกินไป ใจจะเต็มไปด้วยภาระเหมือนแบกก้อนหินหนักๆไว้บนบ่า ยิ่งคิด ยิ่งกังวล ยิ่งพยายามหาคำตอบซ้ำๆ สิ่งที่ได้กลับมาคือความทุกข์ ความหนักหน่วงในใจ และความเหนื่อยล้าของชีวิต การภาวนาในทางธรรมะจึงสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าปล่อยวางแล้วไม่รับผิดชอบ แต่ปล่อยวางในสิ่งที่เกินกำลัง ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพราะสิ่งทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย บางอย่างเราแก้ไขได้ก็ควรทำ แต่บางอย่างเราไม่อาจกำหนดได้ ต้องรู้จักปล่อยใจให้เป็นอิสระ การปล่อยวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการรู้เท่าทันความจริง เราเรียนรู้ที่จะไม่เอาใจไปจมกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่เอาความคิดเก่ามาผูกใจให้เจ็บซ้ำๆ การเดินหน้าอย่างมีสติคือการก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ถูกอดีตฉุดรั้ง และไม่ให้อนาคตที่ยังไม่เกิดสร้างความกังวล เมื่อใจเบา ความคิดก็จะใส กระแสชีวิตจะไม่ตื้อไม่ตัน เราจะเห็นหนทางชัดขึ้น เหมือนคนที่วางสัมภาระลงแล้วเดินตัวเปล่า ก้าวจึงคล่องเบาและเดินได้ไกลกว่าเดิม ดังนั้น ถ้าเธอรู้สึกว่าคิดมากไปจนหนักใจ ลองหายใจลึกๆ ยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุปัจจัย ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นลงบ้าง แล้วมองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ใจที่เบาจะพาเราเดินต่อไปอย่างสงบ และทุกก้าวที่ก้าวไปก็เต็มไปด้วยพลังใหม่ เมื่อใจของเรามักจะคิดวน คิดซ้ำ คิดไม่หยุด ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งพยายามหาคำตอบ ยิ่งพยายามควบคุม มันก็ยิ่งเหนื่อย เพราะความคิดเป็นสิ่งที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันวิ่งไปข้างหน้า ย้อนกลับไปข้างหลัง และมักจะหลอกให้เราหลงเชื่อว่าทุกอย่างต้องมีคำตอบที่สมบูรณ์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือ ให้เรารู้ทันความคิด ไม่ใช่ไปสู้กับมัน และไม่ใช่ไปกดมันไว้ แต่แค่รู้ว่าตอนนี้จิตกำลังคิด จิตกำลังว้าวุ่น จิตกำลังแบกเรื่องราวอยู่ เมื่อเรามีสติรู้ทัน ความคิดนั้นก็จะค่อยๆสงบไปเอง เหมือนเรานั่งดูเมฆลอยผ่าน ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องดึง มันมาก็มา มันไปก็ไป การปฏิบัติในชีวิตจริงเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่ากำลังหายใจออก ทำซ้ำช้าๆ ใจจะเริ่มเบาลง เพราะเราเอาสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้มันวิ่งตามความคิดเก่าๆ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง อีกวิธีหนึ่ง คือการพิจารณาความจริงของชีวิต ว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นตามใจเราทั้งหมด บางอย่างเราทำเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ก็อาจไม่เป็นดังหวัง การปล่อยวางในที่นี้หมายถึงการยอมรับความจริง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่การรู้จักวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แล้วเดินหน้าต่อไป โดยไม่จมอยู่กับอดีต ลองคิดดูว่าเราแบกหินหนักอยู่บนบ่า ถ้าไม่วางลงเราจะเดินไปไกลได้อย่างไร ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเรายังแบกความคิด ความกังวล ความกลัว ความเสียใจไว้เต็มใจ ทุกก้าวที่เดินก็หนักอึ้ง แต่ถ้าเรากล้าที่จะวาง ใจก็จะโปร่งเบา เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง เมื่อใจเบา เราจะเห็นความงดงามรอบตัวมากขึ้น จะได้ยินเสียงนกร้อง ได้เห็นแสงแดดยามเช้าที่สดใส ได้รู้สึกถึงความหมายของคำว่า อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เพราะทุกสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ได้อยู่ในความคิดที่วนเวียน แต่ซ่อนอยู่ตรงนี้ในขณะนี้ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของเรา ทุกครั้งที่ใจหนัก ให้รู้จักหยุด ให้รู้จักหายใจ ให้รู้จักยอมรับ และให้รู้จักก้าวต่อไปอย่างสงบ เมื่อทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆแข็งแรง เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก ทนต่อพายุได้ ไม่ว่าชีวิตจะพัดพาไปทางไหน ใจก็ไม่หวั่นไหว เวลาที่ชีวิตเผชิญปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือความสัมพันธ์ ใจของเรามักจะคิดวนซ้ำ คิดหาทางออกไม่หยุด เหมือนเรากำลังยืนอยู่กลางทางสามแพร่ง ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี ยิ่งยืนอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อย หนัก และสับสน ธรรมะสอนให้เรารู้จักหยุดก่อน หยุดไม่ใช่การถอยหนี แต่คือการหยุดเพื่อให้ใจได้พัก เหมือนคนเดินทางไกล หากไม่หยุดพักเลย แม้จะพยายามเดินต่อไป ก็หมดแรงจนไปไม่ถึงปลายทาง การหยุดคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัว นั่งนิ่งๆ แล้วดูความคิดของตัวเอง เห็นมันผุดขึ้น ดับไป เหมือนคลื่นในทะเลที่ไม่มีวันหยุด แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องลงไปว่ายตามคลื่น เมื่อเราฝึกเช่นนี้ ความคิดที่ฟุ้งซ่านจะค่อยๆสงบลง พอใจสงบเราจะเริ่มเห็นทางออกได้ชัดขึ้น เหมือนน้ำที่ใส เมื่อหยุดกวน ตะกอนก็จะตกลงก้น ทำให้น้ำโปร่งใส ความคิดที่หนักใจก็เช่นกัน ถ้าเราหยุดวิ่งตามมัน ใจก็จะใสและมองเห็นหนทางได้ชัด ในเรื่องงาน บางครั้งเราพยายามมากเกินไป อยากให้งานสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนพอใจ แต่โลกไม่ได้หมุนตามใจเราเสมอไป ถ้าเรายึดถือมากไป ใจก็จะเหนื่อยมาก ลองมองใหม่ว่า เราทำเต็มที่แล้ว ที่เหลือคือผลตามเหตุปัจจัย ไม่ว่าจะออกมาอย่างไร ก็เป็นธรรมดา งานที่สำเร็จสอนให้เราภูมิใจ งานที่ผิดพลาดสอนให้เราเรียนรู้ ทั้งสองอย่างมีคุณค่าพอๆกัน ในเรื่องครอบครัวหรือความรัก หลายครั้งเราหนักใจ เพราะอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราหวัง อยากให้เขาพูดหรือทำในแบบที่เราต้องการ แต่จริงๆแล้ว แต่ละคนมีวิถีของตนเอง ไม่มีใครสามารถเป็นทุกอย่างให้เราได้ เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจเราจะค่อยๆปล่อยวาง ไม่ใช่หมดรัก แต่คือรักอย่างมีปัญญา รักโดยไม่บังคับ ปล่อยให้แต่ละคนเติบโตในแบบของเขา ในชีวิตประจำวัน เราอาจเจอเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ใจเราหนัก เช่น รถติด งานล่าช้า หรือมีใครพูดจาไม่ถูกใจ ถ้าเราปล่อยใจไปกับเรื่องเหล่านี้ทั้งวัน ใจก็จะเต็มไปด้วยความขุ่นมัว แต่ถ้าเราหยุดได้ทัน รู้ทันว่า อ๋อ ใจเรากำลังหงุดหงิด แล้วหายใจยาวๆ ปล่อยให้มันผ่านไป เรื่องเล็กๆ ก็จะเล็กจริงๆ ไม่บานปลาย สิ่งสำคัญคือการฝึกให้รู้จักวาง ไม่แบกทุกอย่างไว้ที่ใจ เพราะชีวิตได้ไม่ยาวนานพอที่จะใช้มันไปกับการคิดฟุ้งซ่าน หากเราวางความคิดลง เราจะได้พื้นที่ในใจมากขึ้น พื้นที่นั้นจะกลายเป็นความสงบ ความเบิกบาน และพลังใหม่ในการก้าวเดินต่อไป ดังนั้นการปล่อยวางไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรู แต่คือการฝึกในทุกขณะ ฝึกหายใจ ฝึกยอมรับ ฝึกไม่แบกเกินจำเป็น และฝึกมองโลกด้วยใจที่เบา ใครก็ตามที่ทำได้ ย่อมมีชีวิตที่เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และไม่หวั่นไหวต่อพายุที่พัดผ่านมา เมื่อเราพูดถึงการปล่อยวาง หากมองให้ลึกลงไปจริงๆ แก่นแท้ของมันอยู่ที่การเข้าใจ อนิจจัง ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีจุดเริ่มต้น และย่อมมีจุดสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว ล้วนแล้วแต่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร ลองมองชีวิตประจำวันของเราให้ดี เหมือนเช้าวันหนึ่ง ฟ้าใส แดดสวยงาม เรารู้สึกสดชื่น แต่ไม่นานก็มีเมฆเข้ามาบดบัง แสงแดดหายไป ฝนตกลงมา เราไม่อาจควบคุมท้องฟ้าได้ แต่เรารู้ได้ว่ามันไม่เคยคงเดิม ฟ้าสดใสไม่ยั่งยืน เมฆครึ้มก็ไม่ยั่งยืน ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ใจก็เช่นกัน ความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่วันนี้ วันหนึ่งมันก็จะผ่านไป เหมือนเมฆที่เคยปกคลุมฟ้า แต่ไม่เคยอยู่ตลอดกาล ถ้าเราเฝ้ามองด้วยสติ จะเห็นชัดว่าไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การยึดมั่น อนิจจังจึงเป็นประตูที่พาเราไปสู่การปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราก็จะไม่ฝืน ไม่กดดัน และไม่แบกสิ่งที่เกินจำเป็น อีกประการหนึ่งคือทุกขัง สิ่งทั้งหลายที่ไม่เที่ยง เมื่อยึดไว้ก็ย่อมก่อทุกข์ เพราะใจเราอยากให้มันคงอยู่ อยากให้มันเป็นไปตามใจ แต่ความจริงคือมันเปลี่ยนแปลง เราจึงเจ็บปวด แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสที่เกิดขึ้นและดับไป ใจก็จะค่อยๆคคลายการยึดถือ และสุดท้ายคืออนัตตา ความจริงว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราเพียงยืมโลกมาใช้ชั่วคราว ข้าวของทรัพย์สมบัติ แม้แต่ความสัมพันธ์ล้วนไม่อาจครอบครองได้อย่างถาวร เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจจะค่อยๆเบา เพราะรู้ว่าการพยายามควบคุมทุกอย่างคือความลวง ดังนั้นการปล่อยวางไม่ใช่การผลักไสหรือหนีปัญหา แต่คือการยอมรับความจริงอย่างลึกซึ้ง ยอมรับความไม่เที่ยง ยอมรับว่ามีเกิดก็ต้องมีดับ มีพบก็ต้องมีจาก แล้วเราจะไม่ยึดติด ไม่ฝืนให้สิ่งใดอยู่นานเกินไป และไม่จมอยู่กับสูญเสียเกินจำเป็น ชีวิตที่มีธรรมะจึงไม่ใช่ชีวิตที่ไร้ปัญหา แต่เป็นชีวิตที่เมื่อมีปัญหาแล้ว ใจไม่แบกจนหนักเกินไป เป็นชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยใจที่สงบ เบาและมั่นคง เพราะรู้ว่าไม่ว่าพายุใดจะพัดมา ฟ้าย่อมกลับมาสว่างอีกครั้งเสมอ ขั้นที่สองคือการสร้างสติ สติคือการระลึกรู้ทันในปัจจุบัน ไม่ว่ากำลังทำอะไร เช่น กินข้าว ก็รู้ว่ากำลังกินข้าว เดิน ก็รู้ว่ากำลังเดิน ไม่ต้องทำอะไรพิเศษ แค่รู้สึกตัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สติจะเป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่คอยส่องให้เราไม่หลงอยู่ในความมืดของความคิด ขั้นที่สามคือการเฝ้าดูความคิด ไม่ต้องพยายามไล่ความคิด ไม่ต้องบังคับให้หยุดคิด แค่ยืนอยู่ข้างๆ ดูมันเหมือนคนดูรถวิ่งผ่านถนน รถมา รถไป ความคิดก็มาแล้วก็ไป ถ้าเราไม่ขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้น ใจก็จะไม่ถูกพาไปไกล ไม่หลงไปกับความกังวลหรือความกลัว ขั้นที่สี่คือการเจริญเมตตา หลายครั้งที่ใจหนัก เพราะเรายึดถือตัวเราและของเราจนเกินไป การแผ่เมตตาเป็นวิธีทำให้ใจเบา ลองนั่งนิ่งๆ แล้วภาวนาในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง แล้วค่อยๆ ขยายออกไปยังครอบครัว คนรอบตัว แม้แต่คนที่เราไม่ชอบก็แผ่ไปให้เขาได้ ใจจะค่อยๆ อ่อนโยนและคลายความแข็งกระด้างลง ขั้นที่ห้าคือการมองโลกตามความจริง ใช้ปัญญาพิจารณาว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ ความสุขที่เราอยากรักษาไว้ก็ไม่ถาวร ความทุกข์ที่เราอยากผลักไสก็ไม่ถาวรเหมือนกัน เหมือนฤดูกาลที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ความเข้าใจเช่นนี้จะทำให้ใจยอมรับและไม่ฝืน เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ใจจะมีพลังมากขึ้น เวลาเผชิญปัญหาจะไม่ตกใจง่าย ไม่จมอยู่กับความคิดลบ ไม่กังวลจนเสียการ แต่จะรู้จักวางและเลือกเดินไปข้างหน้าอย่างสงบมั่นคง การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มได้จากการหายใจหนึ่งครั้ง เริ่มจากการรู้สึกตัวเล็กๆในชีวิตประจำวัน แล้วค่อยๆสะสมจนเป็นกำลังใหญ่ เหมือนหยดน้ำที่รวมกันเป็นแม่น้ำ สุดท้ายก็จะพาใจเราไหลไปสู่ความสงบและอิสรภาพ ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงนาฬิกาปลุกตามปกติ แต่วันนี้ต่างจากเมื่อวาน เพราะใจคุณไม่ได้รีบลุกด้วยความกังวลเรื่องงานที่ค้างคา ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านถึงปัญหาที่กำลังรออยู่ข้างหน้า แต่คุณนั่งนิ่งๆสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่าลมเข้า หายใจออกยาวๆ รู้ว่าลมออก ความรู้สึกแรกของวันจึงเป็นความสงบเบา เมื่อเดินออกไปทำกิจวัตร คุณอาจเจอเหตุการณ์ที่เมื่อก่อนเคยทำให้หงุดหงิด เช่น น้ำหกใส่เสื้อ รถติดยาวบนถนน หรือใครบางคนพูดคำที่ไม่ถูกใจ แต่แทนที่จะปล่อยให้ใจร้อนรุ่ม คุณกลับยิ้มบางๆ แล้วคิดในใจว่า นี่ก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความโกรธที่เคยเผาใจจึงไม่ทันได้ลุกลาม กลายเป็นเพียงคลื่นเล็กๆ ที่สลายไปเอง พอไปถึงที่ทำงาน งานกองใหญ่รออยู่ แต่คุณไม่รู้สึกกดดันเหมือนเดิม เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า งานก็เหมือนคลื่นทะเล ทำทีละลูก เสร็จทีละส่วน ใจไม่ต้องรีบกวาดทุกอย่างให้เสร็จพร้อมกัน คุณทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ว่าจะออกมาสมบูรณ์แบบหรือไม่ เพราะรู้ว่าทุกอย่างย่อมขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยทั้งนั้น เมื่อผลออกมาเป็นเช่นไร ก็เรียนรู้และก้าวต่อได้ ระหว่างพักกลางวัน คุณได้ยินใครบางคนพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดี เดิมทีคุณอาจโกรธ เครียด หรือคิดวนไปทั้งวัน แต่วันนี้คุณแค่รับฟังด้วยใจที่นิ่ง เข้าใจว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงความเห็น ไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกคำพูดมาแบกไว้ ใจที่ปล่อยวางได้จึงไม่หนักหน่วงเหมือนเคย ตกเย็นกลับถึงบ้าน คุณอาจเจอเรื่องไม่คาดคิด เช่น อาหารที่ตั้งใจทำไหม้ หรือมีเรื่องเล็กๆกับคนในครอบครัวที่ไม่ลงรอย แต่แทนที่จะเถียงหรือเสียใจ คุณกลับใช้โอกาสนี้เรียนรู้ว่าความรักแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุม แต่อยู่ที่การให้อภัยและเข้าใจ ยิ้มให้กันได้แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ นี่คือผลของการฝึกใจให้เบา ก่อนเข้านอน คุณนั่งนิ่งอีกครั้ง หายใจเข้าออกอย่างสงบ แล้วทบทวนวันทั้งวันด้วยใจที่อ่อนโยน รู้ว่าวันนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวเหมือนทุกวัน แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือใจคุณไม่ได้แบกมันไว้ทั้งหมด ปล่อยเรื่องที่ควรปล่อย วางสิ่งที่ควรวาง เหลือไว้เพียงประสบการณ์และความสงบในใจ นี่คือชีวิตของคนที่เริ่มเข้าใจธรรมะ และนำการปล่อยวางมาใช้ในแต่ละวัน จะเห็นว่าปัญหาเดิมๆยังอยู่ แต่ใจกลับรับมือได้เบากว่าเดิม ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเปลี่ยน เมื่อใจเราไม่หนัก โลกทั้งใบก็ไม่หนัก เวลาที่เราพูดถึงการปล่อยวาง หลายคนอาจเข้าใจว่าเป็นการทอดทิ้ง ไม่สนใจ หรือไม่รับผิดชอบต่อสิ่งใดเลย แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางที่แท้จริง คือการวางใจให้ถูกต้อง ไม่ให้ใจถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ควรทำ เช่นงาน การดูแลครอบครัว การรักษาสุขภาพ สิ่งเหล่านี้คือหน้าที่ แต่ในขณะเดียวกัน เราต้องรู้ว่าผลลัพธ์ไม่ได้อยู่ในกำมือทั้งหมด เราทำเต็มที่ได้แค่เหตุ ส่วนผลจะออกมาอย่างไร เป็นเรื่องที่มีปัจจัยนับไม่ถ้วนเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเรายึดเอาผลอย่างเดียว เราจะเหนื่อยและท้อใจง่าย แต่ถ้าเรายึด